เรื่องที่เราจะพูดคุยวันนี้เป็นเรื่องร้อนๆครับ เราเคยบอกในรายการบอกว่ารัฐบาลกำลังไสช้างพรบ เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ไปสู่สภาครับ
ครับ ก็เป็นไปตามนั้น ถ้าถามว่าระดับฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยตกผลึกไหมไม่น่าจะตกผลึกเท่าไหร่แต่ก็ลอมชอมผลประโยชน์กันได้ระดับหนึ่ง
พรบ เอ็นเตอร์เทนเมนท์คอมเพล็กซ์มันมีสาระอะไรบ้าง hearing ไปทั้งหมดถ้านับนะ4 ครั้ง
ครั้งสุดท้ายเนี่ยออกมาก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 80% ถามแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยก็โดยเฉลี่ยประมาณ 80% เนี่ยคนเห็นด้วย
คนเห็นด้วย
นะคนเห็นด้วยกับ
นะครับคนไม่เห็นด้วยอยู่เรื่องเดียว ผมเห็นนะผมไปดูในรายละเอียดคนไม่เห็นด้วยอยู่เรื่องเดียว ไม่ควรมอบอำนาจให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในการรักษากฎหมายนี้ร่วมกับนายกรัฐมนตรี
ให้นายกเดียวๆไปเลย
เดียวๆไปเลยเหตุผลเขามีเหตุผลนะ
ครับ
เหตุผลเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนโยบายอยู่แล้ว
ก็น่าสนใจนะ
อันนั้นประชาชนให้ความเห็นนะ
แต่คำถามก่อนที่จะลงรายละเอียดว่าสาระอันใหม่นี่มีอะไรบ้างแต่คำถามคือสิ่งที่มหาไทยเรียกร้องก่อนหน้านี้ ซึ่งมหาไทยก็คือภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมที่มีเสียงอันดับ2 69 68 แล้ว68เนี่ยเขาเรียกร้องเลยในนั้นก็คอมเมนต์เลยว่าอยากให้รัฐมนตรีมหาไทยเนี่ยรักษาการร่วม ซึ่งก็ได้มาแล้วไง
ได้
เลยทำให้ฝ่ายบริหารมาลดแรงกระแทกไประดับหนึ่งแต่ถ้าเอาอย่างพี่โอเอาอย่างที่เขาสำรวจมาเนี่ยให้นายกคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหาในการมาธิการอีก
<laughs> ผมว่าจะมีปัญหาในการมาธิการ 70,000 กว่าคนเห็นด้วย
ครับใช่ครับ
รอบสุดท้ายสาระหลักใหญ่ใจความของกฎหมายนี้
อะไรบ้าง
1 มีการกำหนดจำนวนใบอนุญาตโดยคณะกรรมการเลย
เดี๋ยวออกมาแต่ตอนนี้ยังไม่รู้แต่คณะกรรมการจะเป็นผู้มีอำนาจ
นะ ใช่2กำหนดพื้นที่
พื้นที่ด้วย
ให้เป็นที่ตั้งของสถานบันเทิงครบวงจรอันนี้ก็2
ซึ่งตรงนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังรัฐมนตรีหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยบอกแล้วว่าที่เขาบอกตรงนู้นนี่ที่กทม2ลายเส้นที่นู่นที่เนี่ยมันเป็นการคาดการณ์
มันเป็นคาดการณ์
ยังไม่มีอะไรเลยจะต้องรอชุดนี้
เอา แต่คาดการณ์ยังไงนะผมเป็นเอกชนนะผมจิ้มถูก
ก็ใกล้เคียง ผม ว่าที่ท่าเรือคลองเตยน่าจะมี อาจจะมี 1-2 ลายเส้นได้
อ่ะข้อ3กำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาร่วมทุน กับเอกชนหรือให้เอกชนเป็นผู้ ลงทุนเบ็ดเสร็จ อันนี้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้เลยในกฎหมายนะ
แต่ว่าต้องเป็นพื้นที่ของราชการใช่ไหม
ถูกต้อง มันคล้ายๆกับPPP Net Gross
ผมถามแบบนี้ก่อนที่ไปข้ออื่นผมถามนี้มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นพื้นที่ของราชการ สมมุติ คุณบักบั่นบุญเลิศ
โอ้โหนี่มหาเศรษฐีเลยนะเดี๋ยวต้องพูดถึง
มหาเศรษฐีอันดับ8ของเมืองไทย
เพราะเป็นแสนแสนล้านนะ
มีที่ดินอยู่ที่ภูเก็ต หรือว่าที่พังงาหรือว่าที่ ชลบุรีเนี่ย 1,000 ไร่ 1,000 ไร่
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยว นี่ภรรยารู้อย่างมี ว่ามีที่ดิน 1,000 ไร่
พี่
มีที่ดิน 1,000 ไร่ เสร็จแล้วบริจาคให้รัฐ บริจาคแล้วนะปิดปั๊บเปลี่ยนโฉนดเปลี่ยนปั๊บเป็นของรัฐ800 ไร่ ที่ดิน800 ไร่นี้เป็นของรัฐ และพื้นที่ดีด้วยเหมาะสำหรับทำ Entertainment Complex แล้วเอกชนก็ทำแล้วไปใช้ตรงนี้เป็น Entertainment Complex ได้ไหม
ได้
หรือว่ามี
ผมถามมาแล้ว
ที่ถามมาเพราะได้ยินมีคนคิด
ผมแอบถามมาแล้ว
ได้เลยไหม
ได้
ก็ได้ที่เป็นที่ดินของรัฐแล้วไง
เพราะที่ดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐ
กรรมสิทธิ์แล้วไงของธนารักษ์ของกระทรวงการคลังของใครแล้วแต่เนี่ยของมหาดไทยของกรมที่ดินคือเป็นของรัฐแล้วไงเป็นทำมอบให้การรถไฟก็ได้
คุณจะบริจาคยังไงก็แล้วแต่คุณ ได้ครับ ใช่
หรือว่าใครก็ได้ที่เป็นรัฐที่เป็นดูแล ทหารก็ได้ไหมผมคงทำไม่ได้ดิ
ทหารไม่ได้มันเป็นที่ของรัฐอยู่แล้ว
ต้องเป็นเนี่ยเอาที่รัฐธนารักษ์อะไรกรมที่ดินก็ว่าไปเป็นที่ของรัฐได้นะ
ได้
เพราะนั้นบอกเอกชนทุกคนนะที่ เพราะทำเลของรัฐบางทีไม่เหมาะสมมันไม่เหมาะสมกับการทำ
ใช่
Entertainment Complex แต่ที่ของเอกชนที่มีพื้นที่กว้างๆเนี่ยอาจจะเป็นที่เหมาะสมใช้แบบนี้ครับใช้แบบนี้ได้
โมเดลนี้ เป็นหนึ่งในโมเดลที่มีการคิดที่จะสร้าง สนับสนุนให้มี Entertainment Complex
ครับ
อยู่ที่สนามบินใหม่ที่พังงา
ที่บอกนี้เขามีสมมติเขามี1,000 ไร่ เขาบริจาคให้รัฐเนี่ยเป็นที่ดินของรัฐแล้วตามเงื่อนไขนี้แต่เขามีอีก200เนี่ยเขาไป
อันนั้นเป็นที่ข้างเคียง
ที่ข้างเคียงเขาพัฒนา
ใช่
คือตรงนี้บูมขึ้นมาเขาให้รัฐเนี่ยเหมือนกับเขาเสียหายเสียนะแต่จริงไม่ไอ้200ที่เหลือเนี่ย
นั่นแหละคือมูลค่า
มูลค่าเลยแหละ
ใช่
โอ้ได้นะ
มูลค่าการบริหารพื้นที่
อ่ะข้อต่อไป
ข้อ3ข้อ4กำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขเยียวยาของผลกระทบ อันอาจจะเกิดขึ้นจาก Entertainment Complex
วันก่อนข้อนี้พูดกันมากวันก่อนที่สัมมนาของธุรกิจที่เรื่อง Entertainment Complex รัฐมนตรีหนิมจุลพันธ์ก็ไปแล้วก็หลายๆฝ่าย เครือข่ายพวกติดพนันอะไรแบบนี้นะ เขาบอกจะเยียวยาตั้งกองทุนเยียวยาได้ไหม ตรงนี้ต้องปลดล็อกให้ได้นะตั้งกองทุนเหมือนกองทุนที่จากกองทุนสตสกองทุนที่ให้ไอ้อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะเพราะมันติดวินัยการเงินการคลัง ต้องไปแก้ระเบียบยังไง
จริงๆผมสอบถามแล้ววันนั้นผมนั่งฟังอยู่โดยกลุ่มที่เป็นภาคเอกชน
ทำยังไง กลุ่มพนัน ภาคเอกชน
แล้วต่อต้านการพนันว่าตั้งกองทุนไม่ได้
เยียวยา
เอางี้ ล้อไปเหมือนกับเพี้ยเลยกับกรณีของการสร้างโรงไฟฟ้า ของเอกชน
ครับ
เมื่อสร้างปุ๊บกฎหมายกำหนดได้เลยคุณต้องตั้งกองทุนขึ้นมา1กองทุน เป็นกองทุนเข้าไปพัฒนาดูแลสภาพแวดล้อมในชุมชนบริเวณที่คุณสร้างโรงไฟฟ้า
ไอ้นี่ต้องเข้าพรบวินัยการเงินคลังไหมคือเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่กำหนดนะแต่ตอนหลังเนี่ยกองทุนแบบนี้เกิดขึ้นมาก
เกิดขึ้นมากใช่
เลยกระทรวงคลังกำหนดอยู่ในพรบวินัยการเงินการคลังเพราะกองทุนก็คือเงินส่วนหนึ่งเพราะคุณตั้งก่อนที่จะส่งไปรัฐ
ใช่
นะเพราะถ้าส่งเงินไปรัฐแล้วรัฐออกมาเพื่อตั้งกองทุนโอ้ยุ่งยาก กันก่อนสมมติได้100ส่งให้รัฐ80 20ตั้งกองทุนเพื่อเยียวยาตามนี้ ติดพรบวินัยการเงินคลังไหมนี่น่าสนใจหรือมีช่องอื่นที่สามารถเยียวยาได้อันนี้น่าสนใจลองไปดูแต่เขาวางในหลักการแล้วต้อง
ผมเข้าใจว่าอยู่ล้อไปแบบเนี้ย
มีเยียวยาต้องเยียวยาแน่นอนครับพื้นที่ข้างๆผลกระทบอะไรเนี่ยต้องเยียวยาผู้ติดพนันอะไรก็ว่าไป
ล้อไปแบบเนี้ยนะ ในสาระกฎหมายนี้มีการเขียนอีกในข้อท้วงติงของภาคเอกชน
ว่า
บอกว่าในการที่จะตั้งกำหนดเขตว่าตรงไหนเป็น Entertainment Complex จะต้องเปิดการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ด้วยให้มีส่วนร่วม
ไอ้นี้ดีนะก็คือว่าทำเฉพาะพื้นที่หรือว่าทำทั้งประเทศ
อันนี้ลดข้อกังวลเลย เฉพาะพื้นที่ครับ
เฉพาะพื้นที่ดีฮะเพราะของสหรัฐกว่าจะผ่านเนี่ยทำ2 ครั้งครั้งแรกเนี่ยทำใหญ่ ไม่ผ่านตอนหลังโฟกัสเฉพาะเลย
อัน
ผ่านไป
นี้ไม่ใช่ประชามตินะเป็นการรับฟังความคิดเห็นคือพูดง่ายคือประชุมร่วมรับฟังครับความคิดเห็นกับคนในพื้นที่แล้วเอามาผนึกเข้าไป
ช่วย ไอ้นี้ดีข้อนี้ผมว่าต้องยึดไปเลยเพราะการมีส่วนร่วมแล้วก็อยู่กับเขาต้องเป็นคนกำหนดชะตากรรมแม้จะไม่ใช่ประชามติก็ตามต้องทำประชาพิจารณ์
ใช่ เอาของใหม่อีกตัวหนึ่งที่เสริมเข้าไปในร่างนี้คือกำหนดไว้เลยนะ
ครับ
ในการ จัดสรรพื้นที่เพื่อสร้าง Entertainment Complex จะต้องกำหนดไว้เลยว่าหนึ่ง คุณจะต้องมีสัดส่วนในการสร้าง คาสิโน
กาสิโน ครับ
ไม่เกิน 10% ของพื้นที่
10%
หรือไม่เกิน 10% ของ Entertainment Complex คือสถานที่ทั้งหมด
ครับ
แค่นั้นแต่เดิมไม่กำหนด อันนี้ดี
คำถามที่ดีเบตคือ10โดยไม่ว่าที่ไหนแล้วแต่ 10% เนี่ยคือตัวที่เพิ่มมูลค่าหลักของ Entertainment Complex นั้นๆดูเหมือนจะน้อยแต่ว่าโอ้มัน
ใช่
วงหมุนเวียนอะเงินหมุนเวียนเยอะ
ใช่ คือถ้าไม่มีตรงนี้ไอ้ Entertainment Complex ที่บอกกันเนี่ยไม่เกิด
แล้ววันก่อนรู้สึกกฤษฎีกาบอกว่า
ไม่คุ้มทุน
10% เนี่ยให้นับไปขึ้นข้างบนด้วยเพราะสมมติว่าข้างล่างนี้ 10% เนี่ยแต่ก็ต่อตึกไปข้างบนเนี่ยต่อไปอีก20 ชั้นเนี่ยสมมุติ
เขานับแบบนั้นพี่วี
ต้องนับด้วย
ในกฎหมายรอบนี้เขียนไว้ชัดเจนว่าหนึ่งคือ 10% ของพื้นที่ทั้งหมด
ก็นับ
หรือ 10% ของพื้นที่ที่เป็น Entertainment Complex อย่างใดอย่างหนึ่ง
แสดงว่าถ้าคุณทำขึ้นมันก็นับหมด
ก็นับหมด
ไม่ใช่นับเฉพาะ 10% พื้นที่ล่างนะ
ต่อมากำหนดไว้เลยว่าผู้รับใบอนุญาตหรือผู้ดำเนินการ Entertainment Complex เนี่ยจะต้องมีการจัดการและป้องกันไม่ให้บริเวณพื้นที่ Entertainment Complex เป็นแหล่งที่เกี่ยวพันกับการฟอกเงินถ้ามีปัญหาคุณรับผิดชอบ
เพราะนี่ ไม่ว่าสัมมนาวงไหนหรือว่าคนที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่ก็พูดถึงเนี้ยเป็นช่องทางการฟอกเงิน ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ที่ขึ้นอภิปรายตั้งข้อสังเกตรัฐบาล4ข้อเนี่ยหนึ่งนั้นคือเรื่อง entertainment เนี่ยพูดถึงเรื่องว่าเป็นช่องทางทุจริตแล้วก็ฟอกเงินนี่แหละ
ใช่
ลุงป้อมรู้เรื่องนี้นะ
เอา
<laughs> พร้อมเรื่องนี้นะ
เสือเก่า
เสือเก่า
ต่อมากฎหมายยังกำหนดว่าคณะกรรมการนโยบายเนี่ย ที่ดูแลทั้งหมดนะที่ให้อำนาจไปเนี่ยจะต้องมีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการควบคุมกำกับดูแลของผลกระทบจากกาสิโนด้วย
ครับ อันนี้ต้อง
มีมาตรการอยู่ในนี้
มีอีกชั้นหนึ่งคาสิโนก็เขาบอกว่าคนที่ติดการพนันเนี่ยในทางจิตวิทยาแล้วเป็นการรักษาที่ยากที่สุด ถ้าเทียบกับคนเป็นหนุ่มประเภทโรคจิต
ใช่เยียวยายาก
ยาก
ต่อมากำหนดไว้เลยว่าคนไทย ที่จะเข้าไปอยู่เล่นกาสิโนเนี่ยนะ
ครับ
คุณจะต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่า50 ล้านบาท
ไอ้นี้ตัวนี้ยังยึด
และตรวจสอบบัญชีย้อนกลับได้ใน 6 เดือนติดต่อกัน
6 เดือน ไอ้นี้ยังยึดข้อนี้อยู่
ยังยึดเดิม
แม้อย่างคุณจุลพันธ์เนี่ยบอกคอมเมนต์ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วย <laughs> เพราะเป้าหมายคืออยากให้คนไทยที่เล่นอยู่ตามชายแดนอ่ะให้กลับมาตรงนี้ดีกว่าเพราะถ้า50เนี่ยพวกชายแดนยังเหมือนเดิม
ใช่
อันนี้ส่วนคอมเมนต์ส่วนตัวเขาครับ
อันนี้ต่อมาห้ามผู้รับใบอนุญาตหรือบุคคลใดมีมาตรการพูดง่ายๆคือประชาสัมพันธ์เพื่อเพิ่มคนที่ไปเล่น
อ๋อ ก็เหมือนกับมาตรการนี่ไงบุหรี่กับเหล้าที่ขายในสะดวกซื้อต่างๆไง
ใช่ใช่
คุณขายได้แต่ห้ามโฆษณา
แต่ห้ามโฆษณานะครับ อีก2ข้อคือมีการ เพิ่มกำหนดโทษเขาเรียกปรับเป็นพินัย
ใช่ใช่
ลงโทษเนี่ยในกรณีที่คุณไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับหรือข้อกำหนดของคณะกรรมการนโยบาย
ไอ้นี้ต้องบอกว่า
ทั้งบุคคลนะและจำนวนคนนะ
ใช่แล้วนิติบุคคลคืออันนี้ก็เป็นการแก้เพิ่มเติมจากชุดแรกเลยที่กระทรวงคลังเสนอตอนนั้นไม่ได้เขียนโทษชัดเจนไงแต่อันล่าสุดเนี่ยตั้งแต่กฤษฎีกาแล้วแหละเขียนโทษชัดเจนเลยว่าถ้าคุณละเมิดหรือว่าไม่ทำตามเงื่อนไขจะถูกโทษทางอาญาอะไรบ้าง1
ใช่
2 3นอกจากเรื่องของการถอนลายเส้นแล้วนะ
ใช่
กำหนดชัดเจน
และข้อสุดท้าย ที่มีการเสนอร่างเข้าไปใหม่ประกบจากร่างเดิมเนี่ยนะมีการปรับปรุงแก้ไขเนี่ยมีการเขียนกำหนดไว้ด้วยนะว่าถ้าคุณกระทำความผิดเกี่ยวกับเข้าไปมีส่วนร่วมระบบการพนันออนไลน์
ครับ
คุณโดนโทษ คุณมีส่วนร่วมกับการพนันกาสิโนที่เข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
อันนี้คุณมีลงโทษคุณถ่ายทอดสดคุณมีบทลงโทษ
เนอะ
คุมหมดเลยคือพูดง่ายคุณต้องไปอยู่ในนั้นอย่างเดียว ออกไปข้างนอกไม่ได้
ใช่ไหม
นี่ในกฎหมายนี้ที่ไสช้างไปสู่สภาให้บรรดาสสสว
ครับ
ไปอภิปรายกันแก้วาระ1วาระ2วาระ3แล้วจะออกมาเป็น Entertainment Complex
ต้องลองดูนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังคุณจุลพันธ์ก็ยอมรับว่าถ้าจะแก้ไขต่อไปก็เป็นหน้าที่ของสภาแล้วหลังจากนี้ผ่านขั้นตอนผู้บริหารแล้วส่วนจะเปลี่ยนหน้าเดิมจากเดิมที่เห็นมันร่าง1ร่าง2ร่าง3พอถึงระดับการมาธิการแล้วในสภาสสสวจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเนี่ยก็บอกว่าโดยขั้นตอนแล้วเนี่ยมีโอกาสมากนะที่รัฐบาลชุดนี้อาจจะไม่ได้ให้ลายเซ็น อาจจะไปเริ่มในรัฐบาลหน้า
Kick off ได้
ดูแต่ถ้าทำเร็วๆนะ fast track เนี่ยก็อาจได้นะภายในปีครึ่ง
ได้ เขาบอกว่าภายใน สมัยหน้าสภาเปิดเนี่ยก็ไสช้างเข้าไปแล้วนี่
กันละแต่ถ้าตกลงผลประโยชน์ไม่ได้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าในรัฐบาลนี้จะเห็นไหมอันนี้คือเผือกร้อนที่เรื่องของ Entertainment Complex ที่เป็นหน้าที่ของ สภา